โอกาสในการพัฒนาศักยภาพทางธุรกิจของคุณมาถึงอีกครั้งแล้วนะครับ กับโครงการ Agro Beyond Academy รุ่นที่ สาม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและ Woody World ได้ร่วมกันคัดสรรวิทยากรระดับแถวหน้าของประเทศมาเพียบ อาทิเช่น คุณกาละแมพัชรศรี มีคุณโจ้แห่งโอ้กระจู มีคุณแตงเจ้าของ After ยำ มีคุณต้องกวีวุฒิเจ้าของเพจแปดบรรทัดครึ่ง และวิทยากรอีกมากมายครับ ทั้งหมดนี้จะมาถ่ายทอดความรู้และก็แบ่งปันประสบการณ์จริงแบบอัดแน่นครับ เจ็ด วัน สามสิบ ชั่วโมง สมัครเข้าร่วมโครงการอบรมออนไลน์ของเราฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท agro beyond ดอท คอม หรือสอบถามได้ที่หมายเลขนี้ครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แล้วเรามาเริ่มเรียน Agro Beyond Academy รุ่นที่ สาม ในวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันครับ